สวัสดีครับ ไปลุงอรุณไปลุงอรุณ ไปลุงอรุณเกษตรกร ชาวไร่ชาวนาก็พากันเหลือกันชอนชาวไร่ชาวนาก็พากันเหลือกันชอนใช้แล้วได้ผลแน่นอนเกษตรกรพอใจ มาแล้วครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรเสียงผู้ชายลือกระชอนเกษตรกรทั่วไทย ไม่ลุงอรุณลดต้นทุนเพิ่มพูนกำไรจึงบอกต่อกันไปทุกที่ทั่วไทยใช้ดี
เธอคุณกับคนลำกำแข็งแรงไปรุ่งอรุณมาแรงใช้แล้วกำไรก็ดี
ทุกที่ทั่วไทยใช้เราเป็นเศรษฐีเป็นปุ๋ยชั้นดีนี่ละปุ๋ยรุ่งอรุณ
เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าครั้งใดอย่าลืมที่จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสมขวดใหญ่แค่10 บาท
มีสมุนไพรมาดูแลหลายอาการช่วยเผาผลาญไขมันและพลังงานใช้ดี โสมโอทีเสริมภูมิคุ้มกันร่างกายทั้งหญิงและชายดื่มได้ดื่มดี ขวดใหญ่10 บาทต้องโสมโอทีขวดนี้และสุขภาพดีดื่มโสมโอที ผสมแอลคาร์นิทีนโสมโอที โสมโสมโสมโอทีใหญ่ดื่มดีโสมโอที ผสมแอลคาร์นิทีนโสมโอทีชีวิตโอเลยโอเลย
อีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนวิวแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลกดาวน์โหลดบนมือถือได้หรือทางเว็บไซต์
บอกได้บอกเห็นคนเบิ่งคักแท้ จ้องมือถือคือจังสิม่วนคักแน่ให้เบิ่งน้ำแน่ให้เบิ่งน้ำแน่ ว้าว แอปวิวแอป ยุคทันสมัยต่างคนต่างใช้แอปอยู่เพลิดเพลินแบบชิวๆเบิ่งแอปอยู่ถูกใจครับก็โหลดได้เลยแอปที่ใครๆรู้จักรีบเลยสมัคร ก็มีแต่แนวมวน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  ซีรีส์เกาหลีภาคอีสานกับมวนมวนซีรีส์เกาหลีภาคไทยก็มีแต่แนวมวนมวน ซีรีส์เกาหลีภาคไทยกับพี่ภาคอีสานกับมวนมวนรีบด่วนรีบด่วนไผอยากมวนสมัครเลยมาโหลดแอปวิวทุกเพศทุกวัยอยู่หมองใดบังได้เตยสมัครได้เลยแอปวิวแอปวิว ยุคทันสมัยต่างคนต่างใช้แอปอยู่เปิดเพลินแบบชิวๆเบิ่งแอปวิวถูกใจครับก็โหลดได้เลยแอปที่ใครๆรู้จักรีบเลยสมัครก็มีแต่แนวม้วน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  ม้วนคักมักแล้วแจ๋วมาโหลดแอปวิวนะคะพี่น้อง
อาบน้ำครั้งคราใดอยากสบายตัวกอดสบู่เลิฟ ผิวเนียนหน้าขาวใสสบู่สมุนไพรอิงอ่อนสวยจริงต้องอิงอ่อน
สวยดังเทพธิดา หน้าตาก็ผุดผ่องยองใหญ่ ผิวพรรณก็ดูใสไหลบอกเลยนี้ง่ายว่าใช้สบู่อิงออนจะอาบน้ำทุกครั้งให้คิดก่อนสบู่อิงออนใช้กันทั่วไป อิงออนผลิตภัณฑ์ของคนไทยราคาก็ได้ก็ใช้ไม่แพงอิงออนช่วยดูแลผิวพรรณใช้อาบน้ำทุกวันคุ้มค่าเลยไม่แพงใช้อิงออนแล้วผิวพรรณสวยเลือกได้ใช้แล้วมั่นใจไม่ต้องระแวง กลิ่นหอมอบอวลชวนใช้ฉันสวยเลือกได้ก็ต้องใช้อิงออนทุกคนมาลองใช้ดูก่อนจะติดใจอิงออนติดแท้แน่นอน
ซักผ้าครั้งคราใดอยากให้ผ้าหอมนุ่มฟูต้องไฟลายน้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นดีไลท์หอมสดชื่นนาน3 เท่าผ้านุ่มฟูรีดเรียบง่ายใช้ได้ทั้งครอบครัว
ไปไล่ปรับผ้านุ่ม ตัวยังผ้านุ่มนุ่มซื้อเลยไปไล่กินหอม สดชื่นดีไลกลิ่นหอมชื่นใจอบอวลละมุน หอมสดชื่นหอมถูกใจคุณคุณซื้อเลยใช้ เอ๊ะแต่ลมกลิ่นอ่าวชื้นเหมือนเรายืนอยู่ในสวนดอกไม้ ไฟลายปรับผ้านุ่มที่ถูกใจ เรียกง่ายผ้านุ่มฟูใช้เลยเพราะไฟลายใช้กันได้ทั้งครอบครัว ใช้แล้วชัวร์แล้วคุณจะ happy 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 ไป ใช้ดีพันหมูซื้อเลย ไปเลย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องชาวอีสานพี่น้องภาคเหนือภาคกลางภาคใต้
ค่ะ
ที่มาตุ่มมาโฮมมาเหตุการณ์เหตุงานอยู่แถวแถวอีสเทิร์นแถวแถวอมตะพี่น้องที่มาอยู่แถวแถวห้วยปราบนะครับและแฟนเพลงพี่น้องไก่เคียงว่าสิเป็นทั้งบอวินแน่พี่น้องทั้ง
ใช่ค่ะ ค่ะ ระยองแน่
ระยองทั้งปวกแดงแน่เนาะขำไปขำมามองนี่ละเอื้อนบ่ถึงพี่น้องเนาะนะครับแต่ในหักแพงกันคือเก่าสวัสดีทีมงานออนซอนอีสานพี่พึ่งนะครับ
แม่นแล้วค่ะ ขอเสียงอ่อนซ่อนอีสานแน่เร็ว
กลับมา
เตยล่าเด้อ
รอบนี้ถือว่าเป็นการเปิดปฐมฤกษ์นะครับตั้งแต่เปิดวงมาวันที่ 23 กันยานะครับแล้วออกมานี่คิวแรก
ค่ะ
และเจอกันอีกรอบหนึ่งก็คือคิววันที่
20 21 22นะคะ
20 21 นะครับอยู่ช่วงนั้นอีก10พ่อพี่น้องอยู่ทั้ง LG ฝากไว้ในเรื่องผลงานการแสดงเขาสิมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอย่างแน่สั่งสรรค์ผลงานมาฝากพี่ฝากน้องครับก่อนอื่นต้องสวัสดีนะครับ
ค่ะ แม่นแล้วค่ะ
FC แฟนคลับพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ทั่วโลกในขณะนี้
สวัสดีค่ะ
นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การไลฟ์สดเนาะนะครับขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงทุกๆวันนะครับวันละ99 บาทเท่านั้น
ถูกต้องค่ะ
นะครับพี่น้องขอบคุณขอบคุณเข้ามานะครับส้นทั้งหลังเปิดทางให้พี่น้องยางไงเด้อชิดในพี่ชิดในครับชิดใน มือนี่พื้นที่เฮามันยาวพื้นที่บ่ได้กว้าง
ค่ะ
พื้นที่บ่ได้ยาวไปส้นทั้งพุ่นมันเป็นเปียดออกทางข้างยังไงบุ
แต่ข้างนอกกับท่านได้เข้ามากกับหลายอยู่ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ทีมงานขึ้นมามันเป็นจังไดบุคันหอนสิยืนกลางๆสิพี่น้องก็คือเซ่ไปจังซี่ไหม
เดี๋ยว คิดอยู่เดี๋ยวมองอยู่เดี๋ยวทางเขามองพี่นู่น
เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่ชิดในพี่ชิดในครับชิดในเลยครับชิดในเลยข้างล่างรับเรือประมาณ 3,000 ครับส้นทางพุ่น
แม่นแล้วค่ะ
พื้นที่แห่ง บ่ต้องห่วงเข้ามาครับวันฝนซ้ำนี่ตอนนี้ตามเรดาร์ ฝนอยู่ฉะเชิงเทรา
ค่ะ
บ่มายามเฮาหอดนี่ดอกพุ่นละแล้วประมาณตี 4ยังสิตก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมามวนซืนน้ำกันครับวันหยุดสุดสัปดาห์ขอบคุณเจ้าของสถานที่ครับขอบคุณทีมงานบางปูโปรโมชั่นนะครับขอบคุณบริษัทคำคุณศรีสุขจำกัดครับ ผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
ค่ะร่วมกับปุ๋ยมรกตตารุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณค่ะ
เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าครั้งใดอย่าลืมเรียกใช้เครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มโสมโอทีมีดีเพราะมีซิงค์และแอลกอฮอล์วิตามินบีผสมสารสกัดจากโสมขวดใหญ่แค่10 บาทครับ
วิวแอฟซีรีส์วาไรตี้วาไรตี้โอ้ยวาไรตี้มาสนะ มันเป็นมุกจ้าข้าจันเพิ่นบ่หัวเด้ เอาไม่ดูก่อน
เล่นเองเลย ห้องซบเองเล่นเองเลยว่าต้อง